นก็ให้แม่เพิ่นไปใส่หนี้ค่าข้าวแล้วก็ เพิ่นก็แม่นใส่น้ำมันรถอีหยังไปเฮ็ดเวียกหั้นแหละพี่น้องเอ้ยให้แม่แล้วก็อันนั้น
ขอบุญขอบคุณเด้อที่ผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาค่าข้าวกะขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อคำเจ็บยาใดความขายยามีเด้อ
โดยทางน้องแหล่ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อที่ผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้น้องแหล่ไปอันใช้หนี้ค่าข้าว คันบ่ได้ ที่เพิ่นฝากมาให้กะทางน้องแหล่ก็คือสิบ่ได้เงินไปใช้หนี้ค่าข้าวมื้อนี้ก็ต้องขอ
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน โดยมาพบพ่อน้องอาตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อน้องอาตี้มื้อนี้กะ อยู่เฮือนของผู้วงเนาะพี่น้อง โดยตอนนี้ก็มาค่ำพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะ <laughs> เพิ่งว่างตอนนี้แหละเพราะว่าผู้วงเพิ่นก็มาแต่เวียกพี่น้องเนาะก็เลยพากันมาค่ำมื้อนี้ เพิ่นเฮ็ดเวียกเดือนแรกเนาะพี่น้องผู้วงก็ พาไปกดเงินพี่น้องบ่ได้เพิ่นว่าโอ้ โดยเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แม่เพิ่นจ่ายหนี้ค่าข้าวเนาะพี่น้องเอ้ยพาไปเพิ่นกดเฮ็ดนะ <laughs> เฮ็ดเวียกมื้อแรกพี่น้องเอ้ยเนาะตีก็ว่าผิดเนาะไปกดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยพากันเฮ็ดสองคน จักเป็นจังใดเนาะ ก็เลยว่ามาพี่น้องเนาะมีผู้ใหญ่ ฝากเงินมาให้ใส่หนี้ค่าข้าวพี่น้องเพราะว่า มื้อนั้นก็น้องอาตีแวะมาลิ้นนำผู้วงแล้วก็แม่เพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นว่าว่าเพิ่นติดหนี้ค่าข้าวอยู่ห้านค่ายังบ่ทันจ่ายพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ฮู้ว่าเท่าใดเนาะ ประมาณ400,000ป้ายแหละพี่น้องโดยมาค่ำมารีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> อุตส่าห์ว่าสิมาแต่เว้นก็ค่ำเติบประมาณ5:30สิเข้า6โมงแหละพี่น้องเนาะไป เดี๋ยวก็ไปหาทางผู้วงกับแม่เพิ่นเลยพี่น้อง โอ้โหไกลหนทางพี่น้องเอ้ยมีแต่รถ พี่น้องเอ้ย ทางผู้วงเพิ่น <laughs> ไปนั่งน้ำแม่ว้าค่ำไว้เด้มื้อนี้พี่น้อง
นั่งอยู่ที่นั่น
5 โมงแล้วเนาะ
อ่ะ
หนังแนวใดเนาะ
สบายดีเด้อ <laughs> สบายดีวันดี ป้านั่งต่ำแท้พี่น้องเอ้ยนั่งเจ็บรถมันจัง
โตมีตัง
นั่งเจ็บรถมันจังบ่เมื่อยขา <laughs> นั่งดีๆละน้อยป้าติโตโอ้มานี่กับพี่น้องเอ้ยอยากมาเขากล้องนำบ่ <laughs> เอาบาดนี้ เอา <laughs> เอิ้นมาเพิ่นออกดูนะ
เช
เซ่
เพิ่นติดเจ้าของบ่อันนี้พี่น้องเอ้ย
การเอาไหม
ดึงค่ะเถอะละ
อย่าดึงในนั้นมันครบ
ค่ำไวอีหลีพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ เพิ่นก็หากันมาแต่เวียกผู้วงพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่ไปกดเงินก็บ่ได้
ไปกดเงินก็บ่ได้ซ้ำถ้าว่าอันถ้ากดได้นี่สิเอามาเฮ็ดหยังก่อนเงินครั้งอันขั้นแรก
ก็สิมาให้แม่ไปใช้หนี้ค่าข้าวเพราะว่า มันก็โดนแล้ว
ติดหนี้เขาเพิ่นบ่
ไป แม่น
เจ้าติดหนี้ได้จักมื้อเลย
โอ้มันก็หลายมื้อแล้ว
ตึง
แต่เฮิงเลย อ๋อเพิ่นบ่มานำเอาบ่
ตั้งแต่ นั่นแหละ ตั้งแต่เดินก่อนพุ่นตั้งแต่วัน ที่3ที่4พุ่นแหละ
โดยแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มานำบ่หรือว่าจั่งใดบ่ได้มาถามบ่
บ่ มีแล้วก็ได้แล้วก็ไปให้แล้ว
ใครแหน่เนาะซะ <laughs> ยันว่าอันแบบว่าบ่ได้เพราะว่าโดนยันว่ามาถามเอาฮอดเฮือนเนาะ <laughs> เพิ่นน่ะเคยพาแม่เพิ่นไปติดอยู่บ่หรือว่ามีแต่พ่อเพิ่นพาไป
เคย
เพราะว่าแต่เก่าก็เฮาก็เคยไปติดน้ำเพิ่นเนาะ เพราะว่าห้านก็เคยซื้อเคยติดพี่น้องเอ้ย เท่าไดจะติดหนี้ค่าข้าวเพิ่นเนาะ
450,000
450,000พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ผู้วงก็เศร้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> เพิ่นจมพี่น้องเนาะสิบ่มีข้าวกินแล้วมื้ออื่นว่าอยู่ <laughs> พี่น้องเอ้ยกดเงินก็บ่ได้จักเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นตู้ใหม่เนาะ
แม่นบ่เคยกดพร้อมแล้วก็ รหัสจักเป็นอะไร ไป
รหัสก็บ่ได้ติ เพราะว่าเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกหาก็ได้เดือนหนึ่งพี่น้องเนาะเงินเดือนก็เพิ่งได้นี่แหละ ได้มาก็สิไปจ่ายค่าข้าวติ <laughs> เอ้าน้องบัดนี้ ทางผู้วงก็มานั่งนำแม่ แล้วหน่อยเจ้าอยากไปเอาขนมไปในกระตารถเอื้อยนะ โอเค
มันอย่างนี้
ซื้อขนมมาเพราะว่า ค่ำแล้วมื้อนี้
ญาติกันระบาด
<laughs> บ่ญาติกันเด้อ เอาเลยแม่ทงหนึ่งนะ
โอ้ยดึงอย่างเดียว
เอามาพี่ล่ะ โอเค <laughs> ซื้อขนมมาตอนเด็กๆได้3ธงพี่น้องเอ้ยสุดเมาเลยได้นี่ <laughs> ขายดีแฮงอีหลี ยังออกแล้ว
ถุงใหญ่แฮงพี่น้อง
ยังออก
งานทหารเจโลมันบ่นี่นะ
หันเดี๋ยวใส่อัน ขนมเพิ่นเบิด สิกินเลยบ่
ใช่ใช่
<laughs> ฟ้าติโต
แกแล้วบัดนี้
โอ้ พี่น้องเอ้ยเบิดซำนี้เพราะว่า อันร้านเพิ่นบ่มีขนมพี่น้องเนาะค่ำแล้วมื้อนี้ก็ได้ เป็นจั่งใดอันข้าวน่ะยังมีอยู่บ่มื้อนี้ตอนแลงยังพอได้กินอยู่บ่
ก่อนมื้ออื่นแล้วสิบ่มี
มื้ออื่นบ่มี
แม่น
มื้อนี้ก็พอได้กินอยู่ติ
ได้อยู่เขาแรงมื้อนี้เขาง่ายมื้ออื่นสิบ่มี
ผู้วงอดเด้อ
เขาเศร้า เอางาน
อดเอา <laughs> เพิ่นจั่งหุ่นดีขึ้น
ว่าอูเป็นแล้วนี่
<laughs> เพราะว่า ข้าวก็แพงซ้ำเนาะซุมื้อนี้เนาะ เพิ่นเฮ็ดเวียกมาก็ติดหนี้ค่าข้าวก็ไปใช้หนี้ค่าข้าว ผัดน้ำมันรถแต่ละมื้ออีกเนาะ เพิ่นมื้อหนึ่งเพิ่นใช้อันจักพันน้ำมันรถนี่
แม่น บางมื้อก็20แล้วก็ บางมื้อก็30
มื้อละ20มื้อละ30บัดนี้เพื่อสิฮอดเดือนเนาะ คือสิเอาเงินมาได้ใช้พี่น้องเอ้ยเที่ยวไปเที่ยวมา <laughs> มามื้อนี้ก็แบบค่ำแล้วเด้ตอนนี้แบบโอ้ บัดเพิ่นเมือเฮือนจักโมงสิเมือเฮือนใหม่
6 โมงแล้ว
บ่ได้กินข้าวอยู่นี่ก่อนบ่
บางเทื่อก็กินอยู่นี่บางเทื่อก็มากินอยู่เรือน
เอ้าถ้าได้เงินมื้อนี้นะสิไปอันจ่ายเลยบ่หรือว่าจั่งใด
เอาก็ไปจ่ายแล้วเนาะ
ว่าไปตอนค่ำเลยบ่
โย่มื้ออื่นบ่มีเข้ามาเลยเนาะ
<laughs> มื้ออื่นบ่มีข้าวมาแล้วเนาะบ่ไป
ไม่ไปพัด ขึ้นไปเวียงมื้ออื่นเพิ่นมีอัน เขานึ่งเพิ่นไปแล้วมื้อ
พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบข้าวเนี่ยสำคัญแฮงเลยเนาะหิวข้าวบ่มีแฮงตัดหยิบ <laughs> โอ้บ่มีแฮงแล้วเนาะสาวโรงงาน
กิน กินอันอื่นก็บ่ได้กินข้าว มีแล้วคือกินข้าว
เอาบัดแนวอยู่แนวกินเพิ่นไปเฮ็ดเวียกแต่ละมื้อน่ะเพิ่นได้หยังซะไปกิน
เนี่ย
แบบว่า
โอ้ยก็ไปซื้ออยู่ห้านนั้นบางเทื่อก็ห่อส้มบางเทื่อก็ปิ้งพวกปิ้งปลานี่แหละ บางเทื่อก็ปิ้งหมู
ไปซื้อแนวกินอยู่ร้านค้าจั่งไป
แม่น
เพราะว่าเฮ็ดเวียกหม้องใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าหม้องเก่าพัดเงินเดือนน้อยน้อยแล้วก็กินข้าวนำเพิ่น อันนี้นะถ้ากินอยู่นำเพิ่นนะเพิ่นตัดเอาบ่เงินเดือน
แม่นเพิ่นตัดแต่ละเดือนเพิ่นก็ต้องตัดเอา
พี่น้องเอ้ย อันนั้นแฮงเนาะ
ไก่
<laughs> เพื่อสิได้ <laughs> หัวอีอันนี้เออดีใจหรือว่าจั่งใด <laughs> มืดเลยน้อง เอาบัดกองถ่านอีหยังนะยังบ่ทันอันจูดบ่ตอนนี้
ยังบ่ทันจู ยังพื้นบ่ทันพอ
<laughs> พื้นบ่ทันพอช่วงนี้ก็หาพื้นยากซ้ำเนาะบ่ค่อยมีได้พี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ ถ้าว่าซื้อนำเพิ่นนี่ก็มีแต่เอาเงินไปแล้วก็บ่เอาพื้นมาให้ <laughs> เอาเงินให้ก่อนนี่แบบโอ้ทั้งลุบทั้งเงินทั้งจม
นี่ซื้อน้ำมันมาตัดเอง
แบบว่าไปหาตาลเอาในป่าแล้วเนาะพอได้
ซื้อน้ำมันก็
คำ
มันหลายแนวใช้โพด มาดูดน้ำได้แล้วก็น้ำมันรถ
เออ
แล้วก็น้ำมันจักรแล้วก็ดูดน้ำ
น้ำมันคน
หลายน้ำมันคนอีกเนาะ <laughs> น้ำมันคนก็มีติ เพราะว่า อันดูดน้ำก็ต้องใส่น้ำมันเนาะ ต้องเติมน้ำมันพี่น้องเอ้ยแล้วก็แบบทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือแบบโอ้เสียเบิดเลย
แซ่บบ่น้องดีกินขนมนะ
โอ้น้องวันดีสบายดีเลยบ่อีหล่ะสบายดีเลยบ่เจ้า
สบายดีแล้ว
<laughs> โดยโอ้ติโตแซ่บอยู่บ่ หึ
เออกินน้ำในลูกให้แม่กินน้ำดู
แซ่บบ่ เงียบพี่น้องเอ้ย
ป้อนรถแม่นะป้อนเข้าปากรถ
บ่ได้
<laughs>
เนาะ เนี่ยมาแล้วแบกกันล่ะ
เด็กน้อย
<laughs> แล่นผู้แล่นที
แบะน้อยเนาะ ซ้ำนี่นะอ้ายเพิ่นมาเมื่อแล้วบ่แต่เตาถ่านนะเมื่อเฮือนฮอดแล้วบ่ซ้ำนี่
เมื่อไรบ่แม่
เมื่อตะเวนพุ่น
อ๋อเมื่อแต่เว้นอยู่ซะ <laughs> ช่วงนี้บ่ค่อยมาเตาถ่านเฮาก็ยังมีเวียกเนาะ ว่าเพิ่นเมื่อเฮือนน่ะเพิ่นได้ฮดผักอยู่บ่ค่ำหรือว่าอ้ายเพิ่นฮดแล้ว
ฮดอยู่มึงเถอะกับเพิ่นฮดแล้วแล้ว
เมื่อก็เมื่อค่ำพี่น้องเนาะ
มันมือฝนตก
<laughs> ใครแต่มีน้องเมื่อนำเนาะ น้องเป็นตาย้านได้ทางเมื่อนี่มืดแฮง
เดียวก็ย่านแหละ
น้องวันดี <laughs> นอนนำแม่เนาะ เงียบพี่น้องเอ้ย
กินขนมแลกข่อยวะ
มันกินน้ำมันก็เงียบเลย
<laughs> เขาก็ซื้อก็ นั่นแบบว่าถ้าซื้อสดนี่เป้าหนึ่งเท่าใดซื้อแบบเราบ่ได้ติดหนี้หั้นน่ะ
โม
บ่เคยซื้อบ่ ประมาณ700,000บ่จักเนาะประมาณนั้นแหละ อืมอันนี้จักอันจักโลซะอันได้450,000นี่
30
30โลนึงพี่น้องเนาะแพงแฮง แบบว่าได้เงินอันนั้นคือว่าไปซื้อตลาดเพราะว่ามันถูกนี่
โลหนึ่ง15
แพงแต่เก่าก็คือว่าเนาะเคยติดนำเพิ่น
เฮามัน
เอ้าเคยไปติดน้ำเพิ่นแล้วเนาะสมมุติว่าไปใช้เพิ่นแล้วก็
คันเฮาอัน
ติดต่อ
ติดต่อคันซั่นก็บ่มีข้าวไปซื้ออยู่ตลาด ซื้ออยู่ตลาดก็บ่มีเงินซื้อ
ตลาดผัดเพิ่นบ่ให้ติดเนาะยากอีกติ
ติดบ่ได้แล้ว
พี่น้องเอ้ย
เมื่อเฮายังมีเงินชุดกับ ไปเอาบ่ได้อยู่ตลาด อันนี้เฮายังมีเงินกับไปเอาน้ำเหล้าก่อนก็ได้
ได้เงินแล้วก็ไปใช้ลาว
นั่นนะ
ได้เงินแล้วก็ไปใช้ แต่ว่าทางที่อุกนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าถ้ามื้อนี้ยังเว้านำกัน <laughs> บ่มีเงินนี่อดข้าวมื้ออื่นว่าเว้าสองเทื่อไปเด้อพี่น้องเอ้ยเสียหั้นนะ <laughs> จมแล้วจมอีก <laughs> เพราะว่า เบิดอันความพยายามเฮ็ดแล้วบ่ได้ มีแต่มื้ออื่นแหละไปถามหมู่ในอันหม้องเฮ็ดเวียกเด้อ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดเงินเดือนอันเงินเดือนเดือนแรกก็บ่ได้ซ้ำ
อืม6 บาทนี่
ไก่เห็ด
ไก่เฮ็ดตกติเอาบัดตอนแรกนี่ได้หยังกิน
ยังบ่มีแล้ว
ยังบ่มี <laughs> ค่ำแล้วยังบ่มี
แกงหน่อไม้แต่เว้นผู้ยังเหลือหน่อยหนึ่ง
แกงหน่อไม้ยังหน่อไม้ลาย
หน่อไม้อันน้อยใหญ่ๆอันเด้
มีใส่บ่ยามนี่
มีเลย
โอ้ฝนตก
แหนงมันก็มี
ฝนตกเนาะมันก็พอได้อยู่ดอกตกเทื่อเดียวพี่น้อย
มื้อนี้ได้อันนอใหญ่เติบมื้อนี้มากะแกง
หัวยังอะนะ <laughs> เสี่ยวค่อยนี้ได้สิได้กินข้าวแล้วอารมณ์ดีแล้วนี่เนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเงินก่อนบัดนี้จักว่าเฮ็ดเหี้ยมาแต่ตามทาง <laughs> บ่ได้บัดนี้ได้เสี่ยวเฮา
เอาดีๆเด้อบ่มีเขาเด้อ
เอาดีๆได้บ่มีข้าวกิน โอ้พี่น้องเอ้ยเว้าแล้วก็ทั้งอยากหัวแล้วก็ทั้ง คิดนำมันเพิ่นนี่ก็พอแฮง บ่ได้เงินซ้ำไปเฮ็ดเวียกก็เนาะโอ้กดบ่เป็น <laughs> โหดอีหลี เงินก็โอ้ยากเนาะข้อยก็มันแบบว่ามาให้ยากนี่แหละเวลาถ้าว่าสิเปลี่ยนเงินน้อยผัดเลยให้ ใบใหญ่ๆเลย
ใหญ่ทำไมต้องกุ้งพุ่นบ่
ใหญ่ทำไมต้องสูง ไปเปลี่ยนเอาเด้อ มี 2,000 บาทพี่น้อยเนาะทางเพิ่นผากมาผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ แบบว่าเพิ่นก็ ให้
อย่างนี้ก็ได้เลย
<laughs> ผู้บ่
เดี๋ยวแล้วก็
จำไปเอาเด้อ
ฮะ อัน น้ำตาออกบ่หรือว่าจังใด <laughs> 2,000 บาทพี่น้อยเนาะกะ
มาพี่สิเอานี่
เพิ่นกะให้แม่เพิ่นไปใส่หนี้ค่าข้าวแล้วก็ เพิ่นกะแม่นใส่น้ำมันรถอีหยังไปเฮ็ดเวียกหั่นแหละพี่น้องเอ้ยให้แม่แล้วก็อันนั้นนำเนาะ ไปเปลี่ยนเอาหั่นแหละเฮ็ดจังใดเฮาก็บ่ได้เปลี่ยนมาให้ <laughs> โดย
จากอะไรลง
ย่านบ่ได้บ่ทางนี้ <laughs> เออ พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ บ่จับแบบนั้นก็ได้
แรกๆอ่ะ
เอาก็เดี๋ยวสิถ่ายรูปแล้วก็จับนั่นน่ะ
มันถ่ายบ่ได้แล้วมันค่ำเลย <laughs> มันมืดเลยพี่น้องเอ้ยมืดไวเลยเนาะ
โดยทางน้องแหล่ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทาง ผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงิน มาให้น้องแหล่ไปใส่หนี้ค่าข้าวเด้อก็ต้อง ขอให้
เงินมาค่าเข้าก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อคำเจ็บยาใดความขายยามีเด้อ
โดย
ขอสิ่งใดเพื่อได้สิ่งนั้นเด้อ ถ้าวันนี้กะเฮือนหาคืนหา ผู้ใหญ่ใจดีชิบ เท่าพันเท่าเด้อสาธุ ว่าบ่ยังน้ำปันใด
โดยพี่น้องเอ้ย
เราบ่อยากเป็นปานใด
บ่เป็นหยังดอกเนาะก็คือว่าแหละยังบ่เคยพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็บ่ว่ากันเนาะ
เอามาอีบ่
บ่เป็นหยังแหละได้แล้วแหละ <laughs> โดย ทางน้องวันดีเด้อจ้ะ <laughs> โอ้กินขนมอยู่พี่น้องเอ้ยเหลื่อมตาแล้วมันมืด
เหลื่อมตาก็พอแล้ว
บ่แล้วไหม
พี่น้องเอ้ย
ขอบบุญขอบคุณเด้อวันนี้น้องดีที่ซื้อขนมมาให้เฮาวันนี้เว้าดูล่ะ
เออน้องวันดีพี่น้องเอ้ย
เว้าได้บ่ บ่เป็นบ่ เว้าดู
กินขนม อ๋อสิไปใส่เจาะสิไปเกาะกินนี่นะ
บ่
สิไปห้านเพิ่นว่ามันค่ำแล้ว
สิไปหาเทียนเอาเงินไปหาค่าข้าวเพิ่น
อ๋อโดยเอาไปก่อนก็ได้
มื้อนี้ก็มันค้ำแล้ว
เพราะว่าสิไปจ่ายนี่ค่าข้าวเนาะ
โดย
เอาไปก่อนพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นไปก่อน <laughs> แม่เพิ่น
มาก็เอาให้
มาก่อน
ปิดก่อนดิ
ไปจ่ายหนี้ค่าข้าวก่อนบ่
เป็น
เอาบัดนี้ ทางแม่เพิ่นก็
หรือว่าสิเอารถเนี่ยไปบ่
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เอออีแหละพี่เคยไปนะ
เพิ่นสิไปเอาข้าวเนาะขึ้นนั่งในต่างก่อนบ่พี่น้องเอ้ยเพราะค่ำเลย
ขึ้นนั่งก่อน
<laughs> เพราะว่าแม่เพิ่นก็
นั่น แล่ เท่าไหร่เห็น1,000เท่าไหร่ตี
1,100กับจักต้องไปจ่ายหนี้ค่าข้าวเพิ่นประมาณ600,000ปลายนี่แหละอยู่ห้านเพิ่นก็ยังบ่ฮู้เฮาก็บ่เคยซื้อ พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็
เธอจะให้ค่าข้าวหมดดิจ๊ะ
<laughs> ไปจ่ายหนี้ค่าข้าวเหลืออยู่ดอกบ่ฮอดดอกพัน
400,000 ก็ให้ว่า600,000พุ่นบ่
450,000หนึ่ง
ก็เหลือ50หั่นเด้
ค่ำเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เพิ่นก็สิเมื่อเลยบ่บัดนี้นะเมื่อบ่
จักหน่อยแม่เพิ่นมาเพิ่นเอารถมาก็เมื่อแล้ว
เพราะว่าเพิ่นเอารถเพิ่นไปเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มา
มาอยู่น้ำเอื้อยวันรีไว้
ค่ำๆมืดๆพี่น้องเอ้ย
กินได้กว่าขนมนะ
ยังมืดแห้งอยู่ตอนนี้
มากินได้ไว้ ป้าเขาไปกินเบิดเลยเว้ย เจอแต่
<laughs>
เบิดแล้วบ่เออบ่ได้กิน
เอาบัดนี้ เดี๋ยวสิขอโตวกลับก่อนเด้อ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย <laughs> ค่ำมืดโอ้ผู้ เพิ่นก็เมื่อค่ำเนาะแต่ละมื้อเนาะเวียกงานแต่ละคนพี่น้องเอออัน
ไม่
เพื่อสิฮอดเฮือนก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องอาร์ตี้ก็ <coughs> บ่ค่อยมีเวลา ยามเว้นก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้องมากอะเพราะว่าจูดถ่านนำเนาะอยู่เฮือนก็มากก็หดถ่านอีหยังหั้นแหละมื้อนี้เห็นบ่เมื่อค่ำ <laughs> บ่ได้หดแล้วมื้อนี้ มันมืดเด้ <coughs> เพราะว่ายามเช้าก็ไปหาน้องพี่น้องเอ้ยน้องน้ำผึ้งเพิ่น สร้างมันก็ยังเฮ็ดอันนั้นบ่แล้วอยู่เนาะไปเบิ่งหยังหั้นแหละน้ำน้อง เพิ่นก็หาก็ไปเทื่อเดียวบ่หาน้องแม่นบ่
แม่น
อืม <coughs> เป็นหวัดพี่น้องเอ้ยโอ้ ไอแหละ <coughs> ก็มื้อนี้ก็มามอบเงินให้ทาง ผู้วงกับแม่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะให้ไปจ่ายหนี้ค่าข้าวให้เพิ่น แล้วก็เอามาใหม่บ่บัดนี้หรือว่าจังใด ไปจ่ายให้เพิ่นแล้ว
แม่นก็ต้องเอามาใหม่
ติดหนี้เพิ่นแล้วก็ไปจ่ายแล้วก็ติดอีกแล้วก็ไปเทื่อหน้าก็ไปจ่ายอีกพี่น้องเอ้ยประมาณนี้
ไปนี่ไปมื้อนี้ว่าตั้งใจว่าสิไปอันกดมาใส่นี่ค่ะเขาหั่นแหละไปว่า ก็เคยไปกดอยู่กับอันกับเพิ่นหั่นแหละว่าก็คือสิได้อยู่ว่ะมันก็สิคือกันอยู่กับอันตู้ในตัวหน้า ละเก่านี่นะ
บัดไปกดแล้วไผบ่ได้เนาะ
มันไปกดแล้วว่าอันรหัสบ่ถูก จักเป็นหยังก็บ่ฮู้ก็สิไปถามเขาใหม่อยู่บ่อนเฮ็ดเวียกนี่แหละ
พี่น้องเอ้ยประมาณนี้
คันว่าคันมันบ่ได้แท้ๆก็
แบบ
ไปธนาคารเขาเจ้าพุ่นแต่บ่ฮู้อยู่ไสก็ถามเขาเอา
ลองเบิ่งเนาะ เออพี่น้องเอ้ยก็พากันกดสุดความสามารถเลยย่านมันหลอกเนาะเฮ็ดหลายเทื่อก็เฮาบ่กล้า
สามสี่เทื่อพี่น้อง บัตรก็ยังออกมาคือเก่า
แม่น <laughs> ถ้าว่าอยู่ลาวอะอยากก็แบบอยากถามเพิ่นอิหยังประมาณนี้เฮาก็บ่เชื่อใจเนาะคือแบบ ซุมื้อนี้ก็คือว่าหั้นแหละเนาะ มันมีอย่างนั้นละคนอันนั้นหลายพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่กล้าบ่เชื่อใจหั้นนะ มื้อเพิ่นไปแล้วเพิ่นจังถามใหม่ว่ารหัสแนวใด แต่แรกก็เพิ่นคิดว่าสิพาไปอัน กดเงินมาจ่ายหนี้ค่าเขาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังบ่ฮู้
คิดว่ามันถูกเขาเลยอันตอนเพิ่นตั้งให้น่ะก็เพิ่นจดไว้ให้ข้างใน บัดเอาไปกดแท้ๆเพิ่นว่าบ่ได้
<laughs> เนาะ
ทางนี้ก็
เบิดอันปัญญาเลยติ
<laughs> หน้าบูดตูนลิงเลยข่อย
หน้าบูดเลยพี่น้องเอเชียเฮาเพราะว่าคิดว่าตั้งใจสิเอามาใช้หนี้ค่าเขาติ <laughs> เพิ่นก็ยังบ่ฮู้พี่น้องว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นสิมาจ่ายให้หั้นนะ
แม่น
ก็มีก็ดีใจนำเฮ็ดจังไดเนาะ
โดยทางน้องแหล่ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อที่ผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้น้องแหล่ไปอันใช้หนี้ค่าข้าว คันบ่ได้ที่เพิ่นฝากมาให้กะทางน้องแหล่ก็คือสิบ่ได้เงินไปใช้หนี้ค่าข้าวมื้อนี้ก็ต้องขอ ให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามปรารถนาเด้อก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงสาธุ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ก็ดีใจนำเพิ่นที่มีผู้ใหญ่ซอยเนาะ
เชะ
ผู้น้องม้าเพิ่น <laughs> โอ้
<laughs> คิดดื้อมาก็ได้
ติดเจ้าของแท้อันนี้เนาะเอ้า
เชะ
เดี๋ยวข่อยก็สิขอโตวกลับก่อนเด้อเพราะว่ามื้อนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยป้าค่ำมื้อนี้เฮ็ดจังได
โดย
<laughs> สิเมื่อได้อยู่บ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าเดี๋ยวก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็หาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซะแล้วก็สิเมื่อกับน้องแล้วบัดนี้เนาะ
แม่นกับแม่เพิ่นมาพุ่นแหละ
โดย เอาสบายดีทั้งเพิ่นเด้อ
สบายดี
โดย ว่าตัวพี่น้องเอ้ยมีไฟ
เพิ่นก็เปิดบ่
โซลาร์เซลล์ มีไฟโซลาร์เซลล์เนาะในเฮือนเพิ่นนี่กะแม่นบ่ <laughs> มืดตึ๊บตื้อเลยพี่น้องเอ้ยผู้เนาะ บรรยากาศยามกลางคืนประมาณนี้พี่น้องเนาะไผบ่เคยอยู่นี่คือว่า หน้าตา <laughs> เป็นตาย้านเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้า
บัดเดียวเลย
กะต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเอ้ยกะที่ผู้ใหญ่เพิ่นซอยทางครอบครัวแม่ผู้วงเพิ่นเนาะจ่ายหนี้ค่าข้าวอิหยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเอ้า โดยเดี๋ยวจากคลิปนี้ก็สิขอตัวไปแล้วเด้อพี่น้อง โดยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี